กราบสวัสดีนะครับกับเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาล้างแค้นนะครับ มาล้างตากับ หอกโฮมากันนะครับ หลังจากที่ เราสุ่มไปเยอะมากๆที่ก็ยังไม่ได้นะครับ
んうっ。
<laughs> คุณเต๋า
ビヨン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 。
คุณเต๋าก็เชียร์เราใช่ไหมว่าเมื่อไหร่จะได้หอกโฮมาอยากใช้แล้วใช่ไหม
さいなら。
<laughs> น้องก็อยากได้โฮมามากๆแต่มันไม่ได้ไงล่ะ นอกจากน้องนะฮะน้องโฮเต่าเนี่ยรอบนี้เราจะเสียไป81โลแล้วเนี่ยเรายัง ต้องเสียให้กับหอก
お日様が出たら日光浴。
โฮมา เกือบ
お月様が出たら月光浴。
ไม่ใช่เกือบ ร้อยกว่าโลนะครับ น่าจะ100กว่าโลใช่ไหมโฮเต่าใช่ไหม ไปนับก่อนนะครับ เราจะนับตั้งแต่ เราหลุดเรทรอบแรกนะครับ เราจะนับ ตอนที่หลุดเลท รอบแรก นี่หลุดเลทรอบแรกแล้วนะครับ ดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับ25และ26 27 25อันนี้1ใช่ไหม6 7นะฮะ13นะ19 25 31 37 43 19 55 61 62 63 64 65 โลนะครับได้หลุดเลทอันแรกนะครับ อันต่อไป2 8 14 20 26 20 32 33 14นะครับ34นะสกายฮาร์ฟนะครับ แล้วก็ กดไปล่าสุดนะครับ9คูณ6 54นะครับ55 56 57 58 โลนะครับ58 โลรวมๆกันก็นั่นแหละครับ เกือบร้อยกว่าคือเกิน100 โลอะครับ <laughs> อันนี้58ใช่ไหม58ใช่ใช่58อันนี้59ไปโลไป59นะ ก็ยังไม่มา อันนี้60 60แล้วนะ60แล้วนะ คือการันตีของมันอะอยู่ที่80นะครับถ้าถึง80ก็คือเราเกลือมากๆเลยนะครับ61 62 63 64 หอกเหมือนกัน <laughs> แบ็คเทสเซลนะครับ65โอ้ยอยากได้มากๆโฮมาเนี่ยอยากได้มากๆโอ้ อยากได้มากๆโอ้เป็นโลที่น้อยมากเลย65โลมันน้อยมากๆเลย มูเงียสักทีหนึ่งเห็นไหม โอเคโดนไป65โล ไม่เจ็บไม่ปวดไม่คัน ไม่คงไม่คันทั้งนั้น อยากได้โฮเต่า C1 แต่เราจะเก็บไว้ดีไหมเราจะถ้าเราเก็บไว้มันจะดีกว่าใช่ไหม นะครับ14 15 16เราเก็บไว้ดีกว่านะครับแพงว่าเจ็บวันนี้ เราเจ็บมากๆนะครับ พอฮูเต่า C0 พอแล้วนะครับแล้วก็มีโฮมาเรียบร้อยนะครับ เจ็บป่วยนะครับเจ็บมากๆโฮมาเหมือนจะ ไม่มีอะไร ใช่ไหม ไม่มีเลยอัพใช่ไหม เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไป เอาไปเอาไปได้เลย อันนี้มันอะไร มันเป็นกระดูก มาดูกด้วยอ่ะ เอาไปเลยเอาไป เอาไปเอาไปได้เลย <laughs> จุกจุก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ